ครับต่อเลยนะครับผมพอดีผมขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ นะครับ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่าง ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่ที่สิบห้านะครับ หมู่ที่สิบห้า นี่ ห่างจากนี้ออกไปประมาณห้าสิบเมตรก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ ที่มองเห็นนั่นคือสวนปาล์มนะครับ ช้างจะมาจะออกหมู่สิบห้าก็จะมาออกจุดนี้นะครับ นะครับผมจะให้ดูรอบๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นป่านะครับ แต่ก่อนช้างจะลงต่ำกว่านี้ไปรออยู่ป่าด้านหน้านะครับ ซึ่งติดกับ สวนปาล์มเลยนะครับถ้าไม่มีคนอยู่ก็จะออกกินปาล์มเลย นี่วัตถุประสงค์คือเราไม่ต้องการให้เขาเข้าในสวนปาล์มนะครับ เพราะถ้าเข้าไปแล้วการผลักดันออกนี่คือยากมากแล้วก็ก็จะกัดกินไปเรื่อยนะครับทำลายไปเรื่อยนะครับ อ่า นี่แปลงนี้แต่ก่อนก็เป็นปาล์มนะครับแต่นี้ช้างทำลายหมดสิ้นเลยนะครับ อ่า นี่ด้านด้านด้านทิศตะวันตกนะครับ อ่านั่นเป็นภูเขานะครับลาดชันนะครับ อ่าทางซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็น อ่ามีสวนเหมือนกันนะครับ ไปออก อ่าซอยโชคชัยถึงหมู่สิบห้าแล้วก็หมู่สิบเจ็ดตำบลประสงค์นะครับ อ่าด้านซ้ายมือ ครับตอนขวามือนะครับผม เป็นทางทิศเหนือจะไปออกซอยนคร พัฒนากับหมู่ที่สิบหกแล้วก็ยาวไปนะครับ ซึ่งช้างจะออกมาออกจุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญ นี่เราอยู่ที่สูงเราจะได้เปรียบนะครับ กลางค่ำกลางคืน อยากพักผ่อนอยากจะนั่งก็ก็ขึ้นมานั่งกันบนนี้นะครับก็บรรจุได้ได้ได้หลายสิบคนนะครับมันมีหลังคาด้วยมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อป้องกัน safe อย่างดีนะครับ เพราะช้างมาบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เมื่อช่วงเช้าทางการข่าวนะครับไม่ว่าช้าง มาอยู่บริเวณนี้ห้าหกตัวนะครับ อาจจะมาสำรวจลาดเราดูที่จะออกนะครับ ถ้ามีคนเงียบเงียบ เงียบๆนะครับก็จะออกเลยนะครับออกไปกินปาล์ม ซึ่งเราก็เฝ้าระวังกันอย่างทุกวันนะครับ ช่วงจิตภารกิจการงานหน้าที่การงาน ทุกคนก็ เข้ามานะครับ เข้ามาดูแลนะครับ อีกอีกส่วนหนึ่งก็ ก็ สื่อหาข่าวนะครับว่าช้างอยู่ตำแหน่งใดเราจะได้ประเมินสถานการณ์ได้ถูกนะครับ นะครับ แต่ก่อนช้างจะอยู่ตั้งหลักอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นรกมากนะครับ เราไม่สามารถบุกขึ้นมาได้นะได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออมันสมควรที่จะต้องตั้ง แนวป้องกันไว้สักจุดหนึ่ง เพื่อที่รับมือกับช้างซึ่งอนาคตนะครับ อนาคตต่อไปเนี่ย ที่ดูนะครับช่วงหลังๆตั้งแต่ช้างเริ่มหายไปช่วง สงกรานต์นะครับ นี่สามสี่ห้าเดือนนะครับ ก็ช้างเริ่มมาอีกแล้วนะครับมาเที่ยวนี้ก็ลูกตัวเล็กก็โตขึ้นนะครับ แล้วที่สังเกตว่าเมื่อผลักดันสัก สามสี่คืนที่ผ่านมานะครับติดต่อกันไปเนี่ย สังเกตว่าช้าง ท้องจะใหญ่นะครับพร้อมจะออกลูกนะครับ จะมีลูกได้ต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นปัญหา หนักนะปัญหาหลักเลยนะครับ กับอนาคตของของเขตนะครับ หมู่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับตำบลประสงค์ท่าชนะนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ว่า อีกสองสามปี ช้างจะออกเยอะนะครับ จะออกลูกเรื่อยๆนะครับและปัจจุบันที่ผ่านมาที่รวบรวมกันดูได้ก็ อยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่าตัวนะครับ ถึงช้างนะครับ ทีนี้นะครับ นะครับ